เขามีสุขมันก็เป็นสุขของเขา เขามีทุกข์มันก็เป็นทุกข์ของเขา เราก็คือเราเขาก็คือเขา เราไม่ควรที่จะเอาเวลาอันมีค่าของเราไปเสียเวลากับความอิจฉาริษยาใคร นั่นมันชีวิตของเขามันเป็นเรื่องราวของเขาแต่เราหลงเอาความรู้สึกไปยึดไปเกาะไปตัดสินไปวิจารณ์ นี่มันก็เป็นอาการที่โง่ไปอีกสองชั้น ผู้มีปัญญาจึงพึงสำเนียกไว้เถิดว่าที่เรามาในโลกนี้เราเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นจะกอบโกยจะทำอะไร ก็ทำได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีกำลังอยู่เท่านั้นเมื่อร่างกายมันแก่เฒ่าลงไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับ หมาเห่าใบตองแห้ง มีแต่ความคิดแต่เรี่ยวแรงไม่มี ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้มาอาศัยสักวันเราก็ต้องจากไป ในช่วงเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั้นเราจะทำอะไรทำคุณงามความดีอะไรให้กับตนเองบ้าง ทำอะไรที่มันเป็นไปในสิ่งที่มีความแน่นอน ในตอนที่เราจากโลกนี้ไปจะได้เป็นสมบัติเป็นเสบียงติดตัวเราไปในภายภาคหน้าหลายคนไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ ช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละสำคัญที่สุดเราจะเลือกกระทำแบบไหนตรงนี้สำคัญมากจะสร้างเหตุหรือไม่สร้างเหตุมันสำคัญอยู่ตรงนี้ตรงที่เรายังพอมีลมหายใจอยู่นี่แหละ ชีวิตนี้มันน้อยนักแต่ชีวิตนี้ก็สำคัญนักเช่นกัน อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาอะไรเป็นสาระ สารัญจะอสารโตยตวา อย่าเห็นความไม่เป็นสาระว่ามีสาระ จงเห็นความมีสาระว่าเป็นสาระ ความจริงกับความไม่จริงนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันมันต้องใช้ปัญญามองเข้าไปเจาะเข้าไปให้เห็นความจริง อุปมาเหมือนกับเราจะดูลายมือหากเรายังคว่ำมืออยู่ไม่มีทางจะได้เห็นลายมือนั้นแต่พอเราพลิกฝ่ามือขึ้นเท่านั้นเราก็เห็นลายมือได้อย่างชัดเจน นั่นแหละความจริงกับความไม่จริงมันก็จะประมาณนั้นมันก็อยู่ในที่ที่เดียวกันนั่นแหละ